เรื่องนี้นำมาเตือนภัยกันนะคะ กรณีของชายชาวมุกดาหารอายุ ห้าสิบสาม ปี ที่ติดเชื้อแอนแทรกซ์และก็เสียชีวิตค่ะ ย้อนกลับไปวันที่ สิบแปด เมษายน มีวัวหนึ่งตัวในคอกเนี่ยล้มคุณผู้ชม ชายรายนี้แหละค่ะ เขาก็แล่เนื้อเอาไปแจกชาวบ้านนะคะ ซึ่งหลังจากที่แล่เนื้อไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าชายรายนี้เสียชีวิต กระทรวงสาธารณสุขก็เลยลงพื้นที่นะคะ มาตรวจสอบว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุของการเสียชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นจากวัวที่ล้มลงไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องเตือนภัยกันเลย แล้วก็สังเกตอาการที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่ไปสัมผัสใกล้ชิดหรือว่าใครที่ชอบทานเนื้อวัวสุกๆดิบๆเนี่ยสังเกตเลยนะคะ ว่ามีอาการเป็นไข้ไหมไอหรือเปล่า เจ็บหน้าอกหรือเปล่า และมีตุ่มใสๆและกลายเป็นสีดำไหม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ เกี่ยวข้องกับสุขภาพ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะคะ หลังจากที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนั้นได้ประกาศแล้วว่าต้นสายปลายเหตุเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ
ชมซีรีส์เกาหลีแบบพากย์ไทยฉ่ำๆด้วยนะคะคุ้มสุดๆ ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออก ลูกค้า True ดี แท็กกดดอกจัน สามสามหก สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออก